สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง ช่างไฟ ยอสอ จักแปลว่ายัง วันนี้จะพาซ่อมพัดลมนะครับ เปลี่ยนกล่องดำนะฮะ พัดลมกันในกรณีที่พัดลมเบานะฮะ ไม่ค่อยมีแรงอย่างนี้นะครับ นะ หมุนเบา กว่าที่ควรจะเป็นนะฮะ จริงๆเกียร์หนึ่งมันแรงกว่านี้ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าพัดลมทุกอย่างยังดีหมดนะฮะ ที่มันผิดปกติไปก็คือ กล่องดำนะฮะหรือ cap start หรือ capaci capacitor นั่นเองนะฮะก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยคุณเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ ถ้ากรณีพัดลมเบาอย่างนี้นะ ไม่ค่อยมีแรงพัด เปลี่ยนนะฮะ วิธีเปลี่ยนนะครับ คุณไม่ต้องบัดกงบัดกรีอะไรนะนะฮะ กล่องดำมันจะอยู่ จะมีอยู่สองรุ่นนะฮะกล่องดำไอ้พัดลมเนี่ยจะมีบางทีอยู่ติดอยู่กับมอเตอร์อย่างนี้ แล้วก็บางรุ่น อยู่ใต้ นี่นะฮะใต้แท่น เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมไปเอารุ่นที่มันอยู่ใต้แท่นมาให้ดู capacitor นะฮะ หรือกล่องดำหรือ cap start นั่นเองนะครับ capacitor อยู่ข้างล่างนะ นะครับนะไม่ได้ติดอยู่กับมอเตอร์บางรุ่นนะครับบางยี่ห้อ แต่วงจรเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า เขาจะเอาไว้ตรงนี้ หรือว่าลากสายลงไปข้างล่างแล้วก็ไปต่อ capacitor นะครับ อาการนี้ก็คือ capacitor เสียนะฮะ หรืออ่อนลงค่ามันอ่อนลงนะครับใช้ไปนานๆที่เปลี่ยน เนี่ยไม่ต้องบัดกรีนะฮะ นะครับมันจะมีน็อตอยู่ตัวนึง นี่ที่ยึด ตรงนี้ฮะ น็อตอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ขันตัวนี้ออกมาแล้วก็ สายนี้เราก็ตัดได้เลยนะฮะ ตัดเอาตัวใหม่มา เปลี่ยนแล้วก็ต่อ นะครับ แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเอาตัวไหนมาเปลี่ยนค่ามันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับคุณอ่าน ค่า เห็นไหมเขียนว่า หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ เห็นไหมครับ ค่าตรงนี้แหละครับที่คุณจะไปซื้อ ถือไปบอก ถือไปด้วยก็ได้ฮะแต่ รู้ก็ดีไม่ต้องถือไปนะฮะ นี่มันจะมี ตัวเนี้ย หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ เนี่ยอ่านว่าไมโครฟารัดนะครับ ค่า capa ตัวนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดแล้วก็ สี่ร้อยโวลต์ เอ ซี นะฮะทนแรงดันได้ก็คือไฟบ้านเราได้สบายนะฮะ ใช้กับไฟบ้านนะฮะ เพราะไฟบ้านเรา สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ นี่มันสี่ร้อยโวลต์ก็คือมันทนแรงดันได้ ใช้กับไฟบ้านได้สบาย นะครับก็แกะตัวนี้มาฮะนี่ฮะเอาไขควงแฉกมา ถอดเปลี่ยนหา หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดมาเปลี่ยนนะครับ โอเค ลุยกันเลย ครับต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับจะเปลี่ยน capacitor ครับถอดปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วก็ นี่พอคุณขันน็อตออกมาจะเป็นอย่างนี้ ผมก็ตัดทิ้งเลยนะครับตัวนี้มันเสียแล้ว ตัดทิ้งแล้วก็เอาตัวใหม่มาต่อ ที่ค่าเท่ากันนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดตัวนี้อ่านว่าไมโครฟารัดนะฮะ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี ห้าสิบเฮิรตซ์ก็คือไฟบ้านเรานี่เองนะฮะ เกผมก็ต่อตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวใหม่ที่ค่า หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ ตัดตัวนี้ทิ้งแล้วก็ต่อ แล้วก็ลอง ง่ายๆครับตัดต่อเลยครับต่อจำสายแบบ เทปธรรมดาเพราะอยู่ใต้กล่องอยู่แล้วไม่มีใครไปยุ่ง นะครับนี่จำ โอเคตัดต่อกัน เลย นี่ครับตัดแล้วก็จำตัวใหม่เข้าไปนะครับ ขั้วไม่เกี่ยวนะครับคาปาพวกนี้ขั้วไหนก็ได้ต่อเข้าไปเลย นะตัวนี้ก็พันเทปซะ นะครับ แล้วก็ลอง ลองเลยลองเลยก็ได้ ยังไม่พันเราเราจะลองก่อนเลยก็ได้เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก ผมก็ถอยออกมา แล้วก็มาลองดูนะครับว่า มันแรงขึ้นหรือยังนะฮะ เกียร์หนึ่งครับ เห็นไหมครับ คุณดูความแรงนะเทียบไปเทียบกับ ตอนแรกนะ นะครับ แรงขึ้น เห็นเห็น นะครับ นะครับ แรงขึ้นเยอะเลย นี่นะครับเปลี่ยนกล่องดำคุณต้องรู้จัก อ่านค่าเป็นนะครับ แล้วก็กรณีที่พัดลมค่อยนะฮะ ไม่ค่อยจะมีแรง คุณล้างทำความสะอาดซะให้เรียบร้อยหยอดน้ำมันแล้วก็ ถ้ายังไม่หายก็เปลี่ยนคาปาครับ เปลี่ยนกล่องดำนั่นเองนะครับ ครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่อง ช่างไฟยอสอนะครับขอบคุณครับ พัดลม ฉาบกลับมาแรงเหมือนเดิมคุณก็พันเทปเก็บนะครับ พันเทปสองเส้นนี้แล้วก็ ขัน เก็บ ก็พร้อมใช้งานตามปกตินะครับสวัสดีครับ